แม่ครับผม อ่า ผมน่ะ อยากสิถาม
ขออภัยมือใหม่
เอ้า มือใหม่จั่งใด ผมสิถามมื้อนี้ล่ะ พอดีพ่อถาเลามาแล้ว
ขออภัยมือใหม่
มือใหม่แล้วมามือใหม่
โอ้มือใหม่บ่แม่นมือใหม่
เอาพ่อปันกันเนาะ
ตกลงไอ้ไอ้ลูกค่อย
ลูกเคยกับแม่เฒ่าจักผู้ใดหูบ่ดีกันแน่
อ่ะเอาว่ามา
เอาเอาถาม
บู๊ย มึงแนวกินเป็นตาแซ่บคักอุบาทว์อุปโลเด้อเดี๋ยวนี้ ผม อ่า อยากรู้นะครับ ก็เนาะ ก็เห็นแม่กับตาถาเป็นตารักกันแรงนะครับผม เป็นตารักกันแรงก็เลยอยากรู้ว่าตั้งแต่สมัยแม่เป็นสาว อือ พ่อฐาตอนเลาเป็นบ่าวว่าเป็นหยังคือได้มาพ้อกัน ไปพ้อกันอยู่หม้องใดซั้นเดะครับ
พ่อทานะอายุแกนะสิบเจ็ดนะ
ตอนนั้นแม่นบ่ครับ
อืม
สิบเจ็ดปี
สิบเจ็ดย่างเข้าสิบแปดนี่แหละ
อืม
แกก็ต้อง เพราะว่าอายุแกเกิดชุนหกแม่เกิดชุนแปด
แม่เกิด 08
ก็ เออ
อืม
เอ่อพ่อฐานะศูนย์หกได้
ครับ เกิดก่อนแม่สามปี
มัน
สองปี
สองปีบอก
ครับ 06 กับ 08
สองปีบอกออก
ห่างกันสองปี
จ้าศูนย์หกเจ็ดแปด
ห่างกันสองขวบ
แกก็ต้อง แกก็ต้องอายุแก่กว่ายาย
ใช่ แก่กว่ายายสองขวบ
สองปีบอก
สองปี
ครับ สองปีครับ
สอง
โอ้สองขวบไม่รู้ ไม่เอ่อลูกเคยมาสองขวบไม่เฒ่ามาสองปีบ่
อืม เออเอาทำมา
ถามมาจังได๋ให้ตอบ
โอ้ยพอยัง
ก็เลยอยากรู้ครับ อยากรู้ว่าแม่ แม่กับพ่อนั่นพ้อกันอยู่ไสซั้นเดะ ครั้งตอนแรกแรกแรกเลยนะครับ
พ่อกันอยู่สีใสบอกอยู่อยู่บ้าน
เจอกันที่ไหน ฮะ
อยู่บ้าน
อยู่บ้าน เอ้าคือว่าพ้อกันอยู่ป่าซั้นน่ะ
อืม ก็รู้แล้วก็อยู่บ้านกกอกนี่ไง
โอ
เพราะว่ายายอ้ยู่แถวนี้อยู่บ้าน อยู่บ้านยายเป็นอันสหายแต่ว่ายายก็อยู่บริเวณภูเขาแถวนี้
อ๋อ หมายถึงว่า ตอนนี้มันเป็นป่าหลาย
อืม สมัยก่อนนั่นน่ะ
แล้วก็หมู่ หมู่บ้านบ่ค่อย บ่ค่อยทันได้มี
ยังบ่เจริญ
ยังไม่เป็นหมู่บ้านนะครับเนาะยังไม่เป็นหมู่บ้าน
จ้า
เป็น เป็นบ้าน บ้านเป็นหลัง เป็นหลัง เป็นอันนี้ไปเนาะ
เป็นหลังกระต๊อบกระเต็บสมัยตะกี้
ครับผม
สังกะศอกสังกะสีก็บ่ได้มี
อืม ครับ
มีแต่บ้านอันพ่อเจ้านั่นแหละบ้านพ่อเจ้านะมีเขาสองเล่าเขา เขาเป็นคนรวย
ตอนเจอกันครั้งแรกก็เจอกันใน ในหมู่บ้าน
เจอกันในหมู่บ้านแต่อยู่ในป่า
เอ่อ อยู่ ในบ้านธรรมดาครับผม แล้วไปพบรักกันอยู่ในป่าใช่ไหมครับ
จ้ะ
พบรักกันในป่า แบบใดครับ
แบบว่าแม่ก็เป็นพคค
ครับ
พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย
ครับ
เขาก็เป็นประชาชนธรรมดา
ครับ
เขาก็เลยเอ่อเพราะว่า อืม สมัยนั้นเนาะแม่นผู้ใดเนาะไปส่งเขาหัวรุนแรงน่ะนะ
อืม
ตาทาเขาก็ไม่กลัว ไม่กลัว ไม่กลัวตายเขาก็เลย เอ่อ ตั้งให้เป็นหน่วยจจบ
อืมครับ
หน่วยสอดแนม
ครับผม
เออ
จอบส่อง จอบแนม
สอดแนมว่าศัตรูสิมามองไหน
<laughs>
เราสิเป็นคนสอดแนม
สอดแนม สอดแนมไปแนมมาผัดไปพ้อผู้สาว
แนมไปแนมมานะก็เลยไปพ่อผู้สาวยายนี่แหละค่ะ
นะครับผม ก็เลยไปพ้อยาย
ก็เลยไปเจอกันอยู่พบฮักกันอยู่ในป่า
ในป่า โอ๊ย สุดยอดเลย มึงกันนะ ไปเอิ้นพ่อฐามาเว้ามึงกันนะ
ไปเอิ้นนะแม่
ไปเอิ้นพ่อฐามาเว้ากันนะ อา นะครับ ต้องสอบถามทั้ง 2 ท่านนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับ
อ่าพี่กล้วยสัมภาษณ์เลยค่ะ
สัมภาษณ์เลย
อา นะครับ ต่อไปนี้เราจะเข้าสู่ ร รายการนะครับ จับเข่าคุยนะครับ <laughs> สวัสดีครับ ตาถา แม่จำลองนะครับผม มาผมจับให้ครับ นี่แม่มาตั้งอันนี้ก็ได้นี่
นี่เด้เห็นเลย
เอา
อัน
เอาเว้ามา
ครับผม ตอนนี้ก็
อืม
ฮอดไสแล้วรึ เราถามฮอดไสแล้ว
อาสีสัมผัสตาถา
เห็นอยู่บ่ยายน่ะ เห็นยายอยู่บ่นี่เบิ่งในลูก
อาถาม
เห็นเห็นมานี่เดี๋ยวอ้อจับให้
นี่เด้นี่
อ่า
ไม่กลัวนี่คือบอก
อ่า อยากจะสอบถามตาถานะคะว่า ตาถา
เห็นบอกกล้วยเนี่ย
เริ่มแรกที่เจอกับแม่จำลองอ่ะ
กล้วย
ครับ
เห็นเนาะ
ตาถามีความรู้สึกยังไงคะ รักเลยหรือว่า หรือว่าอะไรยังไง
ไม่ลุ้น เหมือนกับเพลงเขาร้องกันล่ะ เห็นหุ่นแม่คุณก็อุ่นใจ
เออ
เออ เห็นหุ่นแม่คุณก็อุ่นใจ ตอน
โอ้เดี๋ยวเดียวแล้ววันนี้
รักเลยใช่ไหมคะ
คำถามเลยโอ้ย
ปิ๊งเลย
เห็นที่แรกก็
ไม่เคยถาม
เดี๋ยว อ่า ที่คุณแม่จำลองเลาบอกว่า ตั้งแต่แม่เลาไปอยู่ในป่า 7 ขวบ ตั้งแต่ 7 ปีไปอยู่ในป่า พ่อนี่เอาข้าวเอาน้ำไปส่งแม่ เอา เอาข้าวไปส่งน้ำส่งแม่ ตอนแม่เลาอายุเท่าใดครับตอนนั้น
สาว
เป็นผู้สาว
เป็นเป็นผู้สาวแล้ว ประมาณ 20 แล้วแม่นบ่ครับ
มุย
ทันได้ฮอดบ่
ยังบ่ฮอด
อ๋อสิบสามสิบสี่
สิบกว่าเออเป็นสาวสาวซ้ำน้อยสาวซ้ำน้อย
โอ้ 13 14 ครับอ๋อเป็นสาวส่ำน้อยอยู่
น่าจะไม่เกินประมาณสิบหกสิบเจ็ด
อ่า ไม่เกิน
อืม
ประมาณราวๆ
นี้ค่ะ
ครับ
นี้แหละ
บัดนี้ก็เลยเกิดปิ๊ง เกิดหลงมักขึ้นมาเลยบ่ครับ หรือจั่งใด หรือว่า
แมน
ถามคุณเด้อคันถาม
คือค่อยว่านี่ล่ะเห็นหุ่นซื่อๆเขาโอ้ย
ครับ
อยากตายไปแล้วเฮาก็ได้
อ
ตา
อืม
ืมเห็นครั้งแรกปิ๊งเลยค่ะพี่กล้วย
ตาปานนั่นบ่แม่กล้วย
อ่า
ตา แม่จำลองงาม
นะ
มาไม่ทันเพลงเมื่อกี้
ปานนั่นบ่
ขออีกรอบ
เห็นหุ่นแบบชั่วมือนี่ชื่อโอ้ยบ่ว่าดอก
อ้าว
บอบอขอเพลงเมื่อกี้อีกรอบ
รุ่นนั้นน่ะ
นั่น
ตอนนั้นน่ะ มัน
กินน้ำก่อน
ตอนนั้นน่ะ
ให้น้ำให้น้ำ
ให้น้ำนะ
ดูเอา
ให้น้ำ
ได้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 
มดแบบไหนก็แบบนั้นแหละ
อื
เออ
ให้น้ำ
ม
หวานมาก
ตัวมดแอวมดก็เหมือนเหมือนอย่างนั้นแหละ
โอ้โห
โอ้ย
นี่คือความในใจของตาถานะคะที่มีต่อยาย
เดี๋ยวนี้เป็นไง
ฮะ
จำลองตั้งแต่เริ่มแรกเห็น
เดี๋ยวนี้เป็นไง
โอ้ยเดี๋ยวนี้ก็คือเดี๋ยวนี้แหละ
อึ่งยืน
คือว่าแนวนั้น
โอ้ย แนวนั้นนะอึ่งยืนนะคืออะไรนะยายอีกที
หุ่นหุ่นเหมือนอึ่งยืน
คุณไหมนะ โอ้
โอ้
ย
ย
แล้ว อ่า นานไหมครับ โดนบ่ครับที่ เอาข้าวเอาน้ำไปส่งแม่ แล้วก็เกิดมักนี่แล้วก็ได้
โอ้นานอยู่นานอยู่
อั่น คบกันจัก จัก จักปีจั่งได้แต่งนี่ครับ จั่งได้
มันก็พูดแล้วสามสี่ห้าปีไปเลยเนาะ
อ
อื
ื
ม
ม
ไปเรื่อยๆ
แล้วสมัยนั้นครับ สมัยนั้นค่าดองแพงบ่ครับ
อืมมันบ่แพงดอกบ่แพง
หือ อือ
ถึง
เท่าใดแม่ค่าค่าค่าดองแม่เท่าใดครับ
บ่ได้แพงบ่มี ค่ารองหกร้อย
หกร้อย
600
อุ้ยแพงเติบอยู่เด้อ
สมัยนั้นเนาะ
หลายเด้อ
เออ
อันนั้นแพงอีหยัง อันร้อยที่หกกะยาย่าเป็นคนออก
ออกไข่
ก็ธรรมดาเลยเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลาการให้สัมภาษณ์ของต้นอ้อดูความกลัว
ย่าบอกว่า อันบักหา มึงมีเงินสักบาทห้าร้อยว่าซั่น
เออ
ทั้งทั้งตาถาถาม
ครับ
กูก็เติมให้มึงจะร้อยนึงบ้า
เออ น่ารักมากโอเคค่ะ
เออ
ขอบคุณมาก ๆ นะคะตาถากับยายลอง
เพราะว่า เพราะมันอยู่ตอนนั้นแล้วก็ไปแล้วก็ไปส่งข้าวส่งน้ำแล้วก็ตอนนั้นก็ เจอกันแล้วก็ทำสวนผักสวนอะไรด้วย มันอยู่ที่ทำตามห้วยเนาะ
อ่าหนูขอสักเพลงหนึ่ง
ครับ
เพียงเพียงอะไร
ร้องให้ยาย ร้องซะให้ยาย ร้องเพลงสักเพลงให้ยาย
โอ้ย ถ้าจบมันไม่จบ มันจำเนื้อไม่ได้เนาะ
เอาร้องเพลงเลยที่ตาถาอยากร้อง
อ่า
ว่ามันเหมาะสมกับยายที่สุด
แล้วคบกันไปคบกันมาแล้วก็ หัวหน้าเขาก็ก็รู้จักเนาะเขาก็รู้จักค่อย
ครับ
แต่ว่าหัวหน้ายายนะ
มันก็
ห้องเพลงบ่ได้
อืมอ่า อันนี้ละไว้ในฐานที่เข้าใจนะคะ
ไม่พูดเพราะว่า ตอนนั้นมันก็เป็นอย่างนั้น
ค่ะ อ่ะตอนตอนนี้ขออนุญาตสักนิดนึงขอให้ตาถากอดคอยายลองหน่อย เดี๋ยวต้นอ้อจะถ่ายรูปทำปกคลิป
คอ
ใช่ค่ะ ตาถากอดคอหน่อยค่ะ
กอด
ตาถาเร็ว
โอ้ยแม่ยังอันนี้
โอ้ได้อิหยังมาให้กินเนาะบัดนี้เนาะ
กูบ่พัดผัก
เอาตีนไก่
อ่ะมามาอ่ะตาถาขยับเข้ามาแล้วแล้วเดี๋ยวต้นอ้อจะถ่ายรูปทำปกคลิปละอ่าซบหน่อยค่ะอ่ะซบหน่อยเออน่ารักมากเลยค่ะทุกคนอื้อหื
นี่ โอเคเอาผักไก่ เอ้ยนะ อ่ะ ถ้าคุณจบแล้วขอเพลงแม่นวลละออให้ฟังสัก
อ
ฮะ
เพลง
อ่ะแม่นวลละออ
เนื้อโนโลว
แม่นวลละออ จะเนียมอายไปทำไม
น้องตะ ไม่
โอ้ย
หันตัว
เอ้
พอไม่ได้พอไม่
ย
หันมาไกลๆ
ได้
มันบ่ได้
มันมาได้
มันไม่มันไม่เคย
อ่ะหนุ่มนาข้าวสาวนาไปไหนกัน
ดูสิจะอายไปไหนกัน
อ่าไหนต้นอ่อน
อุ้ยไม่เอาอุ้ยไม่เอาเขา
พอไม่ได้ดอกไม่รู้จักเนื้อเพลง
รู้ทัน
รู้ทัน น้องอายพระจันทร์ดูที่ท่านกำลังมอง
อายพระจันทร์ดูที่ท่านกำลังมอง
ก็ที่เจ้าแล้วได้
ฉันไม่มองและ